สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธิติมาโพทุง เรียนอยู่ที่วิทยาลัยธาตุพนม มหาวิทยาลัยนครพนม กำลังศึกษาอยู่ชั้น ปวส.1/1 สาขาการบัญชี วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง จิตพอเพียงต่อต้านการทุจริตค่ะ โดยอาจารย์รินดาประกอบบุญ อาจารย์ประจำวิชาชีวิตกับสังคมไทย มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ค่ะ 1. นางสาววรัทยาเหล่าสุวรรณ 2. นางสาวอนิสากันหาเขียว 3. นางสาวมุทิตาศรีพรหม 4. นางสาวพัชราพรชัยรัตน์ 5. นางสาวณัฐพัชร์ แหนทอง 6. นางสาวณัฐฐาพร แหนทอง 7. นางสาวนุชดา ทอนศรี และดิฉัน นางสาวธิติมาโพทุงค่ะ ขอบเขตของเนื้อหานะคะ มีทั้งหมด 3 ขอบเขตค่ะ 1. แนวคิดและความเป็นมาเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช 2. หลักการและเงื่อนไขของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. คุณลักษณะของหลักสตรองในการต่อต้านทุจริต
แนวคิดและความเป็นมาเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น คือ ความพอมี พอกิน พอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่ เป็นเบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและใช้อุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิชา เมื่อได้พื้นฐานมั่นคงพร้อมพอควร และปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างความเจริญและฐานะเศรษฐกิจ จากแนวทางพระราชดำริข้างต้น สะท้อนให้เห็นว่ามีการที่ประเทศจะพัฒนาได้นั้น ต้องเริ่มจากรากฐานที่แข็งแรงเสียก่อน มิฉะนั้นจะเกิดปัญหาในการพัฒนาในภายภาคหน้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช จะทรงมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล แต่ในขณะเดียวกัน ภาคประชาชนเองยังไม่มีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนารากฐานให้แข็งแรงและประเทศไทย ต้องสะสมวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในปี พ.ศ. 2540 ที่ทั่วโลกรู้จักกันในชื่อวิกฤตต้มยำกุ้ง ด้วยสาเหตุประการหนึ่งคือการลงทุนที่เกินตัวและภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่ที่อสังหาริมทรัพย์ถูกซื้อขายเปลี่ยนมือเพื่อเก็งกำไร หลักการและเงื่อนไขของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เป็นถึงแนวการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ความพอเพียงหมายถึง ความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวดีพอสมควร
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วย สามห่วงสองเงื่อนไข ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดีต่อความจำเป็น ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป และต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจดำเนินการเรื่องต่างๆ อย่างมีเหตุและผล หลักวิชาการ หลักกฎหมาย หลักศีลธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมที่ดีงาม คิดถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างถี่ถ้วน โดยคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้สามารถปรับตัวและรับมือได้อย่างทันท่วงที เงื่อนไขความรู้ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง เงื่อนไขความรู้ หมายถึง ความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในการปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรม ซื่อสัตย์ สุจริต อดทน ปัญญา เพียร สติ เงื่อนไขคุณธรรม หมายถึง คุณธรรมที่ต้องสรรเสริญ ประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความขยันอดทน มีความเพียร มีน้ำใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน และใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต
คุณลักษณะของหลัก STRONG ในการต่อต้านทุจริต S ความพอเพียง บุคคลทุกระดับ องค์กร และชุมชน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับประยุกต์เป็นหลักความพอเพียงในการทำงาน การดำรงชีวิต การพัฒนาตนเอง และส่วนรวม รวมถึงการป้องกันการทุจริต T ความโปร่งใส บุคคลทุกระดับ องค์กร และชุมชน ต้องปฏิบัติงานบนฐานของความโปร่งใส และตรวจสอบได้ R บุคคลทุกระดับ องค์กร และชุมชน มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักรู้ถึงรากเหง้าของปัญหาและภัยร้ายแรงของการทุจริต ประพฤติมิชอบภายในชุมชน และประเทศ ความตื่นรู้จะบังเกิดเมื่อได้พบเห็นสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการทุจริต ต่อมาจะมีปฏิกิริยาเฝ้าระวัง และไม่ยินยอมต่อการทุจริตในที่สุด O มุ่งไปข้างหน้า บุคคลทุกระดับ องค์กร และชุมชน มุ่งพัฒนาและปรับเปลี่ยนตนเองและส่วนรวมให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน บนฐานความโปร่งใส ความพอเพียง และร่วมสร้างวัฒนธรรมสุจริต ให้เกิดขึ้นอย่างไม่ย่อท้อ N ความรู้ บุคคลทุกระดับองค์กรและชุมชน ต้องมีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำความรู้ไปใช้ สามารถวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมินได้อย่างถ่องแท้ ในเรื่องสถานการณ์การทุจริต ผลกระทบที่มีต่อตนเองและส่วนรวม ความพอเพียงต้านทุจริต การแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวม G ความเอื้ออาทร คนไทยมีความเอื้ออาทร มีเมตตา น้ำใจ ต่อกันบนฐานของจิตพอเพียง ต้านทุจริต ไม่เอื้ออาทรต่อการรับ หรือการให้ผลประโยชน์ต่อพวกพ้อง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ